สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม No Man's Sky ใน อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็จากที่บอกไปใน อี พี ที่แล้วครับว่าเนื้อหาใน อี พี นี้นะครับจะเป็นการปั๊มในส่วนของ Quicksilver จริงๆจะว่าปั๊มก็ไม่เชิงครับ แต่ว่าต้องขอเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าใน อี พี ก่อนๆหน้านี้ที่ผมจะเอ่อเตรียมตัวในการ ทำ quest ในส่วนของ เอ่อ ยานหรือไข่ Living Ship นะครับ ตรงนี้ ก็สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้เลยก็คือในส่วนของ Quicksilver ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมมีอยู่เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่านั้น วิธีการหา Quicksilver ครับ ก็นอกจากที่เราจะเล่นตามเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ย เราก็ไปคุยกับ เอ่อ พวกนาดาอะไรพวกนี้นะครับ เราจะได้ Quicksilver มา ส่วนหนึ่ง แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือการไปทำ quest ในส่วนของ Nexus นะครับ แต่ว่า เงื่อนไขในการทำ quest ครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะมี limit ในการทำ quest เพื่อเก็บสะสมในส่วนของ Quicksilver เนี่ย เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นรายสัปดาห์หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องขอเช็คข้อมูลอีกทีนึง แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่า หลังจากที่ผมทำ เอ่อ เก็บในส่วนของ Quicksilver Quest นะครับ ของ Nexus เนี่ยทั้ง สาม รอบแล้ว ก็ณตอนนี้เนี่ยไม่มี quest ที่เราจะสามารถ เอ่อ เก็บในส่วนของ Quicksilver ได้แล้ว ก็จะต้องทำการรอในส่วนของ quest ที่มันจะ reload ใหม่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยเป็นที่มาสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นการหา Quicksilver อีกหนึ่งวิธีที่ต้องบอกว่า หลายๆคน หรือว่าชาวต่างชาติหลายๆคนนะครับ นิยมที่จะใช้วิธีนี้นะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือเข้าไปที่ในส่วนของ Option นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Network ครับ เราจะต้องทำการปิดในส่วนของ Multiplayer นะครับ เพราะว่า เอ่อ อย่างที่บอกนะครับว่าสถานที่ที่จะไปเนี่ย ค่อนข้างจะเป็น เอ่อ ที่ที่ได้รับความนิยมในการฟาร์มในส่วนของ Quicksilver ก็อาจจะไปเจอในส่วนของผู้เล่นอื่นได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า อย่างตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นในจอภาพนะครับ ผมมายืนอยู่ที่หน้าประตู Portal ครับ ก็เราจะต้องใช้บริการประตู Portal นะครับ เพื่อไปยัง เระบบ Galaxy เป้าหมาย แล้วก็ต้องบอกว่าวิธีนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปคือเป็นที่นิยมมากครับ เพราะว่าต้องบอกว่าในส่วนของ Quicksilver เนี่ยเป็น สิ่งที่ไม่ค่อยมีทางเลือกหรือวิธีการเก็บเนี่ยมีไม่เยอะนะครับ ก็ ต้องบอกว่า นอกจาก quest หลักนอกจาก quest Nexus ที่จะสามารถเก็บ Quicksilver แล้ว ก็จะมีวิธีนี้นะครับที่จะสามารถเก็บ Quicksilver ได้ แม้ว่าการเก็บในแต่ละรอบมันจะไม่ได้เยอะก็ตาม แล้วก็เราก็ไม่ได้ Quicksilver ทุกรอบด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการ เอ่อใส่ในส่วนของรหัสประตู Portal นะครับ แล้วก็ผมจะทำการกอเร่งความเร็วเพื่อ จะได้ดูในส่วนของตอนเอ่อใส่โค้ดสุดท้ายเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอาละครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นพระจันทร์นะครับ ตรงนี้ใส่ไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นครับไม่รอช้า ไปเจอกันอีกด้านของประตูกันเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราออกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมากนะครับ มีคนมาปักหมุดเช็คอิน ฝากข้อความไว้เยอะแยะมากมายครับ ตรงนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ออกจากตรงนี้เลยครับ ขึ้นยานเลย แล้วก็หลังจากนั้นให้เราตรงไปยัง Space Station ของระบบ Galaxy นี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนู้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เรามาถึง Space Station แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปจอดยานก่อนครับ ใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้ หลังจากที่จอดยานเสร็จแล้ว ให้เราทำการลงจากยานสักหนึ่งรอบครับ เพราะว่าจะเป็นการ auto save นั่นเองครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า เอ่อ ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราเซฟแบบ auto แล้วนะครับ ให้เราทำการ reload หนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ เอ่อ ต้องบอกว่ารีกลับไปในส่วนของข้อมูลต่างๆที่อยู่ภายในเกมนะครับ ก็ทำการ reload save ครับ เอาละครับ หลังจากที่เรา reload auto save มาแล้วนะครับ ให้เราทำการขึ้นยานแล้วก็ ขับออกจาก Space Station แห่งนี้นะครับ ให้เรามองไปทางด้านซ้ายบนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ Pulse Engine พุ่งออกไปเลยครับ เราจะเจอในส่วนของเอ่อสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ภายในอวกาศนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเตือนแล้วก็เนี่ยครับ หลังจากนั้นทำการหยุดนะครับ เราจะเจอ เอ่ออะไรบางอย่างที่เป็นสีชมพูชมพูนี้ครับ ให้เราทำการยิงเลย ซึ่งแนะนำนะครับให้เราใช้เป็นในส่วนของ Rocket Launcher ยิงไปเลยก็ได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะยังไม่ยิงให้มันตายจนเอ่อเสร็จนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันขึ้นมาว่าเป็นเนี่ยครับด้านล่างรายละเอียดนะครับจะเป็นในส่วนของไดไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าผมยิงมันตายเนี่ยผมจะได้ในส่วนของเอ่อธาตุไดไฮโดรเจนมานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการยิงให้มันจบเลย ก็จะเห็นว่าในแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้เอ่อแร่ธาตุหรือสิ่งของต่างๆ หรือไอเทมต่างๆนะครับ แตกต่างกัน ก็จริงๆตรงนี้เนี่ยมันมีไอเทมที่เราจะสามารถมีโอกาสได้เนี่ยหลายอย่างนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือในส่วนของเอ่อ Quicksilver นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตนะครับ จนกว่ามันจะได้ Quicksilver ครับ เพราะว่าจะได้รู้ด้วยว่าเอ่อในการหาหรือว่าใช้วิธีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ หรือว่าภายในครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเราจะได้ Quicksilver ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยผมอยากจะได้เฉพาะ Quicksilver เท่านั้น อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันได้เป็นไดไฮโดรเจนเนี่ยผมไม่ต้องการนะครับ ถ้าไม่ต้องการเนี่ยให้เราทำการ reload ขึ้นมาอีกรอบครับ แล้วก็ทำวิธีเดิมเลยจนกว่าเราจะได้ Quicksilver นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะทำการ reload แล้วเดี๋ยวลองมาดูครับว่ารอบหน้าจะได้ Quicksilver หรือเปล่านะครับ เอาละครับ ก็ผมตัดกลับมาตรงนี้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับเอ่อรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมจะได้อะไรนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Rocket Launcher ครับ โอเค ได้ Quicksilver จริงๆครับ ก็จะได้ Quicksilver มา หนึ่งร้อย unit นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับให้เราทำการบินกลับไปยังในส่วนของ Space Station เหมือนเดิมนะครับ ก็ระหว่างทางกลับเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเจอใครบางคนติดต่อมาก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เนี่ยครับเขาจะมาขายของให้เรา แต่เราไม่สนใจครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปใน Space Station แล้วนะครับ ก็วิธีการคือหลังจากที่เราได้ Quicksilver มาแล้วใช่ไหมครับ เราจะต้องทำการเข้าไปใน Space Station แล้วก็หลังจากนั้นลงจากยานหนึ่งรอบครับ เพื่อเป็นการ Auto Save นั่นเอง เพราะว่า Quicksilver ของเราเนี่ยจะได้เพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงเลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้มันทำการเซฟสักแป๊บหนึ่งก่อน ตอนนี้เนี่ยได้เป็น สองพันแปดร้อยห้าสิบ แล้ว แล้วก็หลังจากที่เซฟแล้วทำการ reload เหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจหรือว่าจะได้ Quicksilver เอ่อ ตรงตามเป้าเลย ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า เอ่อ ในบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ Quicksilver เราอาจจะได้เป็น เอ่อ ในส่วนของแร่ธาตุหรือไอเทมอื่นๆนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะมีในส่วนของ nanite ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เนี่ย เอ่ อก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าอยากได้อะไรบ้าง แต่อย่างผมเนี่ยอยากได้ Quicksilver อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าได้อย่างอื่นผมจะ reload ทันที แต่ถ้าได้ Quicksilver หรือไอเทมที่ต้องการนะครับ ให้เรากลับมาเอ่อจอดยานใน Space Station แล้วก็ทำการลงจากยานเพื่อ Auto Save นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเซฟแล้วค่อย Reload Save มาทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็ขั้นตอนเนี่ยไม่ยากครับ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ก็เท่าที่ผมทดสอบดูนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเอ่อได้ Quicksilver อยู่ประมาณ ห้ารอบ ก็ตกประมาณ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นถ้าคิดแบบเอ่อคร่าวๆแบบเอ่อที่มันอาจจะไม่แม่นยำนะครับ ก็ตกชั่วโมงละพันประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ความเกลือของแต่ละคนด้วยว่าจะดวงดีหรือดวงไม่ดีนะครับ ก็ตรงนี้ฝากไว้ไปเอ่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการฟาร์มในส่วนของ Quicksilver ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการฟาร์ม Quicksilver ไปสักพักหนึ่งจนกว่าจะทำการเอ่อเก็บ Quicksilver ครบ เพื่อที่จะเอาไปทำการซื้อในส่วนของไข่ต่างดาวนั่นเองก็จะได้เริ่มทำ quest ในส่วนของ Living Ship นะครับกันต่อไปใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ไม่ใช่ อี พี นี้ เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปฟาร์มในส่วนของ Quicksilver ก่อนสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับใน อี พี นี้ก็สวัสดีครับ